คุณยายน้ำน้อยแม่เนาะ นี่ค่ะนะ ม่วงกล้วยเด็กน้อยมาบ่ไหล ดูแลกันไป ดูแลตัวนี้บ่
วันนี้เรามีแขกต้องทานเยอะๆนะต้องกินผักด้วย ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอามือแตะไว้บนไหล่ก่อนลูกยายยังไม่ได้แจกซ่อน ซ่อนค่ะซ่อน
วันนี้มาดูลูกๆกินข้าว
ทำไมไม่ขยับไปโน่น
รับประทานข้าวเที่ยง
เอามือออก
อันนี้เรา
ขยับไปอีกน้อยนึงลูกมันแยก
ฝึกให้เด็กๆ ได้เรียนรู้
เอามือตั้งหน้าดีๆค่ะมือแตะไหล่ค่ะลูกแตะไหล่
ในการกินข้าว ร่วมกันกับเพื่อน ตักแต่พออิ่ม ถ้าไม่อิ่มก็เพิ่มได้ ตักหน่อยๆกินหมดไหมคะนี่
หมดเติมได้ค่ะ
กินหมดไหมคะ หนูจะกินหมดไหมคะนี่ กินหมดไหมคะ
ตอบหน่อยตอบหน่อยลูกตอบกินหมดไหมคะ
หนูกินหมดไหมนี่อยู่หน้า
ลองทานตอบหน่อยลูก
หนูจะกินหมดไหมคะ
ทานเยอะๆนะคะ
หนูกินหมด หนูกินหมดอยู่ใช่ไหมอุ้ยคนสวยน่ะคนสวยอะกินหมดไหมคะไอรีนกินหมดไหมคะ กินหมดใช่ไหมคะถ้าหมดแล้วถ้าไม่อิ่มเติมได้นะคะ
ยกมือเติมอ่ะพนมมือขึ้น
เติมได้นะคะ
ค่ะลูก
ทุกอย่างอาหารทุกอย่างเป็นของมีค่าอย่ากินเพียงคว้างพ่อแม่อุตสาหามาให้กินจงกินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อกินอย่าให้คนเห็นว่ากินไม่เป็นขอบคุณคุณครูขอบคุณแม่ขอบคุณคุณ
อยากช้อนเบาๆรับประทาน
สามหนุ่มนี่ยังไม่ได้ข้าวสามหนุ่มนี่ยังไม่ได้ข้าว
รู้จักรอคอยก่อนหลังได้ลูก
รอนะคะ ตามคิวนะครับ
รอคอยก่อนหลังนะคะคุณลูก
รอตามคิว
เอาจากช้อนเบาๆรับประทานอุ้ยคนนี้ก็สิหิวค่ะ ลูกไป ก็สิหิวกันว่าท่านไม่เอ้ย
อย่าให้หกนะครับ อย่าให้หกนะครับ ทานเยอะๆทานให้อิ่มเลย ถ้าไม่พอแล้วเพิ่มได้ค่ะ
ถ้าไม่พอยกมือเติม
ทานผักด้วยนะ
ถ้าใครทานหมดแล้วถ้าไม่อิ่มเพิ่มได้นะคะ เพิ่มได้นะคะ
ยกมือเติมได้
กินเยอะๆเลย ช่วยบำรุงสมอง
อีกถาดนึงไม่ได้
ร่างกายจะได้แข็งแรงโตไวๆกินเยอะๆลูก
อ่ะทานผักด้วย
ไหนใครคิดว่าจะไม่อิ่ม
ยกมือขึ้นค่ะ
ใครคิดว่าจะไม่อิ่ม
ใครจะไม่อิ่ม
โอเค
สามเราหรือเต่า
โอเคกินให้หมดก่อนค่ะถ้าไม่อิ่มก็เพิ่มได้นะคะไม่อิ่มเพิ่มได้ค่ะ
เห็นไหมคะเรามีแขกอะต้องทานเยอะๆด้วย
ทานผักด้วย
เออ
ทานผักด้วย
นะลูกนะ
ไม่อิ่มเพิ่มได้
เก่งมาก
โอ้ หนุ่มๆทั้งหลาย
ทานข้าวเสร็จแล้วค่อยรับกล้วยไข่นะคะลูก
เคี้ยวให้ละเอียดนะครับไม่ต้องรีบนะครับเคี้ยวให้ละเอียด
เบิ่งเต็มแก้มอยู่ที่ธรรมชาติค่ะ
<laughs> เคี้ยวให้ละเอียดนะครับ กินช้าๆลูกจะไม่ต้องติดคอเคี้ยวให้ละเอียดกินช้าๆไม่ต้องรีบ
อันนักเก็ตไก่เติมได้นะใครไม่อิ่มลูก
อาหารมีเยอะนะครับอาหารมีเยอะถ้าไม่อิ่มเติมได้นะครับ
แต่ต้องทานข้าวด้วยนะไม่ใช่กินแต่นักเก็ต
โอเคนะครับ ถ้าไม่อิ่มเติมได้ มาเบิ่งลูกๆไปกินข้าวเที่ยง ศูนย์ พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ
ทานเยอะๆค่ะน้องเกียร์ต้องทานผักด้วยค่ะเห็นไหม
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านแดงหม้อเฮา
เห็นไหมเรามีแขกเราต้องทานผักด้วยค่ะ
ตำบลแดงหม้อ ว่าไงครับคนหล่อ
เดี๋ยวปากออกมาอย่างนี้ลูก
คนหล่อโอ้ยกินข้าวเองเอ้ยทำไมเก่งจังเลยครับ คนหล่อเด้อนี่
ได้ค่ะอย่างนี้ลูกอ่ะตักกินเลยค่ะ
เอ้ยกินเยอะๆครับกินเยอะๆครับ
แต่ไม่สะอาดนะ จะตักใส่สี่ช่องเลยนะมันไม่สะอาดเรากินให้มันสะอาดสะอ้าน
ใครกินหมดแล้วถ้าไม่อิ่มยกมือนะครับ ยกมือนะคะใครต้องการเติมข้าวเดี๋ยวคุณแม่เติมให้ ค่อยๆเคี้ยวลูกเคี้ยวให้ละเอียดนะคะเคี้ยวช้าๆเคี้ยวให้ละเอียดเลย
เอาอลินทานเยอะๆนะคะ เอาอลิน เติมอีกครับ น้องเหนือก็เติมอีกครับ ครับทานให้เยอะๆครับเห็นไหมเรามีแขกเห็นไหมทานเยอะๆ
มันจะหนักเก็ต
เก่งมาก ได้ค่ะ กินผักด้วยล่ะ กินผักด้วยค่ะ
กินให้อิ่มค่ะ
ได้ค่ะได้
ไหนไอรินจะเพิ่มอะไรคะไอรินเพิ่มอะไรคะ
นักเก็ต
โอ้โห เก่งจัง
กินผักด้วยค่ะเห็นไหมเรามี
เก่งจังเก่งจังกินผักนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงกินผักด้วยนะคะลูกนะ กินผักด้วยนะผักสีเขียว
ฟังคุณยายท่านรองบอกฟังดีๆ
ผักสีเขียวสีเหลืองนะลูกแครอทนะบำรุงสายตานะลูก สีส้มๆสีเหลืองเนี่ยแครอทนะบำรุงสายตา ผักสีเขียวใช่ค่ะลูกใช้ช้อนลูกใช้ช้อนถึงไม่เลอะนะเห็นไหมใช้ช้อนลูกใช้ช้อน
น้ำแดง
กินผักสีเขียวสีเหลืองบำรุงสายตาบำรุงสมอง ร่างกายจะได้แข็งแรง แล้วผักเนี่ยเขาจะมีแคลเซียมนะลูกมีแคลเซียมบำรุงกระดูกด้วยนะ
ครับเดี๋ยวเติมครับ
กินเยอะๆค่ะ
โอ้เก่งมากครับ
น่ารักเนาะกินไม่มีเสียงเลย
เก่งมาก
นี่แหละ โอเค โอเคเลย
กิน
เก่งเก่ง
นะลูกเนาะ
กินให้หมดนะคะกินให้หมดอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยกินเยอะๆอร่อยกินเยอะๆ
เล่นก็ได้หน่อยบ่เครียดได้ทันร้องเล่นก็ได้หน่อยบ่เครียด
เขาความใสซื่อความบริสุทธิ์ของเขา อร่อยไหมครับ กินข้าวอร่อยไหมครับ
หลานไหวไหม
อร่อยไหมครับ
จะหมดแล้ว เอากินให้หมดครับ
กินให้หมดครับ โอ้ย หนุ่มหล่อเนี่ยทำไมเขิน
ใส่หมูใส่ผักด้วยครับ จะได้มีประโยชน์
กินเยอะๆ ลูก โอ้ คนนี้จะหมดแล้ว เติมไหมลูก เติมไหม เติมไหม
โอ้ เก่งมาก
เติมไหม เติมข้าวไหมครับ ถ้าเติมข้าวยกมือเลยลูก โอ้ กินให้อิ่มเลยครับ กินให้อิ่มเลย
ตักใส่หมู
กินให้อิ่มเลย แต่สะออน สะออน
เติมข้าวให้แล้วเนี่ย ผู้ของเบียดกับเก่งที่ว่าเรา
มาเบิ่ง
เอาอีกไหมคะ
ออกนิเทศนะคะ วันนี้คณะกรรมการออกนิเทศ
เอานักเก็ต โอเค
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน
หมูนะลูก
ของแดงหม้อ ของบ้านแดงหม้อ ตำบลแดงหม้อเฮานะคะ แต่ถือโอกาสมาเบิ่งลูกหลานเฮา
เอานักเก็ตเมื่อกี้
กินข้าวนะคะ ลูกหลานให้กินข้าว
ใส่เอาอะไรคะ
เอานักเก็ต
เอานักเก็ต
เติมได้ลูก
แต่ต้องกินข้าวด้วยนะ
กินเยอะๆ ค่ะ กินเยอะๆ กินเยอะ
คุณยายท่านรองถามทำไมไม่พูดล่ะลูก
ๆ หล่อแล้วทำเป็นหยิ่งนะ ออกัสนะ
หยิ่งนะ เขินเป็นเป็นจังจับกล้องมันม่วน
บรรยากาศ อันนี้แม่ครู แม่ครูต๋อยนะคะ แม่ครูค่ะ แม่ครูอัชราพร สลักคำ
ค่ะ
เขาก็เกษียณแล้ว
ทำงานมา 28 ปีค่ะ
โอ้โห 28 ปี
ค่ะ
เป็นคุณแม่
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เป็น
แล้วหลายรุ่นเลย
ค่ะ
แล้วครูที่มาอยู่ด้วยตอนนี้ก็เป็นลูกศิษย์ด้วย
ค่ะ
คุณแม่เกษียณเดือนไหนนะคะ
เดือนมกรานี้ค่ะ
อ๋อ มกราที่จะถึงปีใหม่เนี่ยเนาะ
ค่ะ อีกอีกเดือน
โอเคค่ะ
เดือนกว่าๆ
คลิปนี้ก็จะได้เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณท่านรองนะคะ
ติดตามค่ะ ติดตามช่อง YouTube นะคะ คุณแม่ครู ค่ะ คุณแม่ครูต๋อยนะคะชื่อเล่น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นเหลนแล้วมั้งนี่เนาะ
ค่ะ
เออ อันนี้เป็นรุ่นเหลนแล้ว เป็นรุ่นเหลนแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ให้คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนละกัน มื้ออื่นจะออกไปศูนย์พัฒนาบ้านทุ่ง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน